สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ฝ่าย Channel ชัยมงคลนะครับ อ่าวันนี้ก็พาท่านผู้ชมมารับชมการเปิดราคาเช่นเคยครับวันนี้มีลูกพ่อดังนะครับ อ่าเป็น ควายตะกอนนะครับอ่า ที่โชว์อยู่หัวคลิปก็จะเป็น ไอ ดี ไลน์ของทางช่องนะครับศูนย์ เก้า แปด เก้า แปด แปด ศูนย์ ศูนย์ ห้า สามนะครับ ท่านไหนที่อยากจะ อ่าเปิดคลิปนะครับ เปิดราคาก็ add ไลน์ไว้นะครับ เออวันนี้นงควายอุทัยก็พามาที่อ่าสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับผมโหน่งไฟไทยครับวันนี้พามาเปิด ที่บ้านกกไม้แดงครับ หมู่หกตำบลทับทัน
อ๋อ
ครับ
อุทัยธานีครับ
วันนี้เข้าป่าครับพี่
เห็นจูงแม่นี้จะขายแม่นี้ไงเนี่ย
ไม่ใช่ <laughs> แต่ให้ดูก่อนก่อน
แม่นี้ชื่อแม่อะไรนะ
แม่ต้อยทองครับ
ส่วนสูงวัดได้ประมาณเท่าไหร่นะ
ร้อยสี่สิบ สี่สี่สิบห้า
ร้อยสี่สี่นะครับรับประกันสี่สี่แม่นี้ คืออย่างนี้แม่เนี้ยเป็นแม่ที่ อ่าให้ลูกตัวที่เราจะเปิดนะครับ เอาไม่เขางามตีนเพิ่น
ไม่
กำลังสีเว้าก็ให้หยุดเบิ้งแน่เบิ้งแน่ ไม่เขางามตีนบัดนี้เอา <laughs> อ่านะครับแม่นี้สูงร้อยสี่สิบสี่เอาเนาะบ่ท่านได้เศร้าเข่าอยู่เบิ้งแน่มันคือแม่นแต่ละฮะ <laughs> จุงจุงเดินเดินเออออกแล้วออกแล้วออกแล้ว เออไม่เขาในงามตีน แม่นี้เนี่ยเป็นแม่ที่เราจะเปิดลูกนะครับให้ดูแม่ก่อนว่าแม่เนี่ยสูงร้อยสี่สิบสี่ สี่สิบห้านะครับ แม่นี้ให้ลูกไปแล้วประมาณกี่ตัว
สามตัวครับสามตัวในท้อง
สามตัวในท้อง
ครับ
เออนี่ทรงเขาเปิดเปิดนะครับ อ่า ลูกเขาที่จะเปิดเนี่ยคือเป็นลูกของเจ้าโชคนะครับเจ้าโชคของอบตฤทธิ์ เออ เป็นเพศผู้ทั้งหมดเนาะ
ใช่ครับ
อ่าเพศผู้ทั้งหมดนะครับนี่คือลักษณะของแม่เขานะครับเป็นลักษณะมีความหนานะครับอ่าง เออสีสันนี่จะออกโทนสีดำนะครับแล้วก็ท้ายเนี่ยสวยครับ ท้ายมะนาวตัดอ่า
ตอนนี้มันท้องคอไอ้โทไอ้ท้องคอโตครับ
ตอนนี้นะ
ครับ
ท้องของทองคอโตอยู่ประมาณท้องกี่เดือนแล้วครับเนี่ย
ใกล้ออกแล้ว
โอ้ท้องแก่อยู่เนาะ
พอท้ายท้ายเขายุบแล้วพี่
เออเออเออ
ยุบเราเนี่ย
ไหน
อ่า
ต้องเรา
ไหนลูกเขาอยู่ไหน
ฮะ
ลูกลูกที่เราตัวที่เราจะเปิดอยู่ไหน
นู่น นู่นครับแอบอยู่นู่นนะ
โนแล้วแอบวะยายนั่นนะ
อ๋อ
พี่ไปไล่ไล่มันหน่อยสิ
ไล่ไล่มาสิ
เดี๋ยวลองลองไล่มาที่ครับ
ไล่มาอยู่กับแม่มันเนี่ย
เราจะเปิดลูกเจ้าโชคอบตฤทธิ์นะครับเป็นเพศผู้ สองตัววันนี้นะ
ครับครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มามาพี่เก็บแก
คือตัวนี้นะครับ คือตัวนี้ เออย่อ
เนี่ย
อ่าย่อลูกย่อคือตัวนี้ครับ
ใช่ใช่
อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
ขวบกว่าแล้ว
สิบห้าเดือนพี่ประมาณนี้
อ่าประมาณ
ประมาณสิบห้าเดือน
ครับ
โอ้เป็นเพศผู้นะครับ เปิดเท่าไหร่ครับเนี่ย
ห้าหมื่นครับพี่
เปิดห้าหมื่นนะครับ
อันนั้นน้องมันน่ะ
โอ้ไข่ไข่ดีนะครับ ไข่เสมอกันนะครับ กระเบนหางใหญ่ เออ เป็นลูกชายของเจ้าโชคนะครับ เออแล้วก็เรามี
น้อง
เราเรามีคลิปมีอะไรตอนที่ไปผสมไหมครับ
มีครับมีถ่ายรูปไว้ครับ
อ๋อ เอายางมายังนี่
นี่เนี่ยน้องน้องมันปะ
น้องมันน้องมันนี่เลยเนี่ยถามเลยตาม
เนี่ยน้องมันครับเนี่ย
ตัวนี้ลูกใครเนี่ย ลูก
นี่ก็ลูกไอ้โชคครับ
นี่นะ
ใช่ครับ
น้องมัน
อู้นี่ก็ลูกเจ้าโชคนะครับ เป็นเป็นเพศผู้
ครับ
อ่า เป็นลูกแม่นี่นะ
แม่เดียวกัน
ครับครับ
เออ
ใครจะพูดหมด
นี่นี่นี่โอ้ยค่อนข้างยาวเหมือนกันนะตัวนี้นะ มีชื่อไหมครับเนี่ย
ไหน
เนี่ย
ตอนตอนออกมามันชื่อให้มันชื่อนั่นน่ะ
ตัวผู้เนี่ย
ลาบ
ไอ้ลาบเนี่ย
อ๋อ ตอนที่มันออกมาเขาให้มันชื่อไอ้นาค
อ่า
แล้วมันยอมไหม
มันก็ไม่บอกให้
เหรอมันคงจะยอมมันนะ
ก็เรียกขวัญเมียมีไอ้โชค
เออชื่อนาคนะครับเนี่ยชื่อนาค
ไม่ไอ้ลาบก็โชคชื่อไอ้โชคแล้วอ่ะ
<laughs> เอออู้แต่ทรงเขาเหมือนพ่อเนี่ยเนาะ
เชื่อง
เออทรงเขาพ่อเลยนะเนี่ยทรงเขาแบบเนี้ยนั่นนั่น
ไอ้โชคก็เชื่องนะ
ปาดมาคือเชื่องครับแต่อันนี้คือมีขวัญคู่นะครับ ขวัญคู่อ่าตรงคอเนี่ยหนาครับ
หางไม่ดอกนะครับ
ไม่ดอก
เออแต่คุยคอหนานะครับ แล้วก็ตรงสวะตรงนั้นตกอูเป๊ะเลยนะ เนี่ย ตรงนี้ก็จะมีอ่ายอยอ อ่า
อ้าว
ตรง ตรงเอ่อทัดมาลานี่ยังไม่มีนะครับ
จะเล่น
นี่นี่นี่ตรงนี้ก็หาบเงินหาบทองตรงเอ่อตำแหน่งเดียวกัน ฝั่งนี้ตกไหมตกอูไหมตรงนี้ก็ตกอูในฝั่งนี้นะ
ตกสองข้างนี้
ฝั่งนั้นก็ตกนะครับ ตกสองข้างเลยนะครับ
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆไปครับ เขาไม่มีสะพาย อ่า ดูแข้งขา แข้งขานี่นะครับ เป็นแข้งขาที่ค่อนข้างดีนะครับ เล็บ เล็บสั้นนะครับ เล็บสั้นกลมฉีกห่างนะครับ แล้วก็ลักษณะของ อ่าหน้าตาก็หัวใหญ่นะครับ
หน้าหลอก
หัวใหญ่แล้วก็
กระบาลเขา
ลักษณะเขานี่จะออกไปทางพ่อนะครับ เพราะว่าแม่เขานี่เปิดเห็นไหมเนี่ย
จ้ะ
แม่เขาเปิดทรงเขาจะเปิดนะครับ อ่า แต่ทรงเขาของลูกเนี่ยจะออกเหมือนเจ้าโชคเลย
เหมือนพ่อมัน
เออ อ่า แล้วก็มีความยาว มีความยาว
เขาจะรีบขึ้นนะขอโชคไม่ได้ยังไงเนี่ย
ส่วนสูงของตัวนี้ก็น่าจะร้อยอยู่ร้อยสามสิบนะครับ อ่า อยู่ที่ร้อยสามสิบ มีความเชื่องนะครับ มี มี มีนี่เห็นไหมกระเบนหางใหญ่ครับ
ผิวมันสวยอะควายเงี้ยสวย
เอ่อ ผิวออกผิวเหลืองๆนะครับ ไข่เสมอนะครับ
เจ ที Smart Buff ช่วยอัพราคาควายไทย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับควายโดยเฉพาะ
พวงหาง ยังเหมือนหางยังไม่ยาวเนาะหรือมันไปโดนอะไรไหม
ยังไม่ยาว
หรือมันยังไม่ยาว
ยังไม่ยาว
นี่ครับอาอายุประมาณสักขวบครึ่งเนาะตัวนี้เนาะ ห้าหมื่นครับตัวนี้ ท่านที่สนใจนะครับควาย ที่เป็นลูกของเจ้าโชคอบตฤทธิ์นะครับบางที อายุเท่านี้เขาอาจจะยังไม่โต เขาอาจจะไปพุ่งอีกอายุหนึ่งนะครับควายเหล่านี้จะเป็นอย่างนี้
มันน้อง
อ่าควายเหล่านี้ แรกๆตัวน้อยๆนี่บางทีมันเหมือนควายขี้เหร่
ใช่ใช่เรียกเขา
อ่าแต่พอเขาโตขึ้นอายุในวัยหนึ่งเนี่ยเขาจะพุ่งเลยนะครับ
มันออกกิเลสมากเลย
อะไรน้องน้องไหน แล้วน้องชื่ออะไรป้าเนี่ย
ไม่ได้
ฮะ
ไม่ได้ตั้งไงเลยนะจะเรียกเลย
เนี่ยครับ อย่างน้อยเห็นนะครับแม่เขาเนี่ยสูงร้อย
ตอนแรกตอนแรกมันเล็กก็เรียกมันไอ้กอดเลย
อ่าสูงร้อยสี่สิบสี่นะครับแม่เนี่ย สี่สิบสี่ขึ้นไปหาสี่สิบห้า
เขาเรียกไอ้กอดมันถือไอ้กอดตั้งไปมันเรียกเลย
อืม
ครับพี่
ทีนี้ แม่สูงเท่านี้แล้วเจ้าโชคนี่สูงร้อย
ไปไป
เจ็ดสิบกว่านะครับ
พี่ไปไหนพี่จะไปไหน
แล้วลูกลูกลูกเกิดมาเนี่ยยังไงก็ต้องโตตัวนี้ เพราะว่าแม่สูง
ตัวนั้นน่ะขี้เหร่มากเลยเล็กๆอ่ะ
ตอนตอนนี้แม่สูงที่ร้อยสี่สี่สิบห้า อ่าพ่อสูงร้อยเจ็ดสิบกว่าลูกตัวนี้
มันตัด
ยังไงยังไงก็ต้องไปถึงร้อยหกสิบครับ ผมว่านะ
เนี่ยตอนไม่รู้
อืม ห้าหมื่นครับตัวนี้ชื่อเจ้านาคเนาะ
หนักหนัก
อ่าเจ้านาคนะครับอายุ ปีห้าเดือนนะครับอายุปีห้าเดือน อ่า ดูลักษณะหน้านะครับหน้าก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ค่อนข้างจะหัวใหญ่นะครับ ฐานเขาปีนี้เพิ่งปีเพิ่งขวบห้าเดือนฐานเขาเริ่มออกนะครับ อ่าพลีเขาก็เริ่มมาหนึ่งหนึ่งล่องนะครับหนึ่งล่องเชื่องเชื่อง
เอาเดี๋ยวไปขายไอ้ไอ้
อืม คอหนาครับคอหนา เออคอหนาครับ
เก่ง
ลำตัวลำตัวดีนี่
อ่า
อ่า ลำตัวดีครับลำตัวดีแล้วก็เล็บดีแข้งขาดีนะครับไข่ดีนี่คือทำ อ่าเป็นพ่อคุมฝูงได้เลยครับ
ตำหนิไม่มีอะไรนะป้าเนาะ
ตำ
ไม่มีอ่ะ
อ่า
ตำหนิไม่มีนะครับตำหนิไม่มีเลย
ตำหนิหลอง
แล้วตัวที่สองตัวไหนครับเนี่ย
นั่นน่ะโอ้เลย
อ๋อตัวนี้ตัวน้องเขาอะนะ
เขา
อาอายุเท่าไหร่ตัวเนี้ย แปดเดือนนะครับ เป็นน้องเป็นน้องของเจ้านาค
ฮะ
เป็นลูก
กิเลเลยนั่นน่ะ
ตอนเล็กๆไอ้นี่ไอ้นี่อย่างนี้ไหม
เอออย่างนั้นแหละกิเลโอ้โหเรียกมันไอ้กอดเอาโตขึ้นมันหล่อ
เอ้ยดูตรงเหมือนควายไม่โต
เปิดเปิดเท่าไหร่เนี่ย
สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้านะครับเป็นเพศผู้นะครับ เป็นเพศผู้
โตขึ้นมันหล่ออีกอะ
เออ เป็นลูกแม่เดียวกันนะครับเป็นลูกของแม่สร้อยใช่ไหมเนี่ย
ได้
เป็นลูกแม่สร้อยนะครับแล้วก็เป็นลูกของเจ้าโชคอบตฤทธิ์นะครับตอนนี้แปดเดือนแล้วเปิดไปสามหมื่นห้าแข้งขา อ่าแข้งขาดีเหมือนกันนะครับเนี่ย
เนี่ยมันมันใกล้ๆอย่างนี้เนี่ย
ตอนนี้กินนมแม่อยู่ไหมเนี่ย
กินแต่ไม่ให้กิน้แม่ไม่ให้กินจะกินมันไม่
โอ นี่ก็อีกสักสองเดือนก็น่าจะหย่าได้แล้ว
มันไม่ไม่กินแล้วนะพี่
มันไม่กินแล้ว
ตอนนี้นะ
มันจะออกแม่มันถีบไปพี่
แม่มันไม่ให้กิน
โอ้
เพราะมันจะออกแม่จะออก
เออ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 
แม่มันไม่กินมันดิ้น
อ้าว
ไอ้
ตอนนี้ส่วนสูงของลูกตอนนี้ประมาณสักเท่าไหร่ดีเนี่ย
ร้อยสิบสิบห้าได้
ร้อยสิบห้านะครับร้อยสิบห้าน่าจะได้นะครับ
ว่ามันน่าจะสูงกว่าพี่
เออ
ตอนแรกพี่มันไม่ไม่นั่นไง
อย่างนี้เนี่ย
มันแขนนม
กันอยู่อย่างนี้เนี่ย
นี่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 นะครับ
แม่มันให้กินนานแล้วเนี่ย
พี่
ยาว
เนี่ยไอ้ตัวน้องมันเนี่ยนะ
มันไม่น่า ว่ามันไม่น่าโต
เออมัน
ตัวนี้คือตัวพี่นะตัวนี้คือเจ้านาค ตัวไหนเจ้าน้องอีกเนาะตัวนี้
มันเริ่ม
ตัวนี้เนาะ
เริ่มจะลือแล้ว แม่มันให้กินเนาะ
<laughs> มันหลายตัวนะครับ มีแต่ มีแต่ลูกไหนลูกเจ้าโชคตัวไหนมั่งเรียงกันอยู่เนี่ย
ตัวสูง
ตัวสวย
ตัวสูงก็ตัวตัวนี้นะ
ตัวสูงของเขาอ่ะ
ตัวนี้
ครับผม
ตัวเมียอย่างงี้นะ
เออตัวเมีย
อ๋อ
อันนี้ลูกใครนะ
ไอ้โชคเหมือนกัน
รวยโชค
นี่นะ
อ่า
ตัวนี้คือลูกลูกเป็นตัวเมียลูกของเจ้าโชคเปิดไหมเนี่ย
ตอนนี้ยังยังไม่เปิดนะครับ
ตัวนี้ยังไม่เปิดนะครับเป็นเพศเมีย
ดูราคาอยู่ก่อน
เออ แล้วก็
น่ะดูมันแกล้ง
เอ้ยเขา
เขาอยากไปอยู่กับพี่พี่
เออ
อยากไปอยู่จริง
จะไปเลยนะ
เอาไปอยู่น้ำสบายอะไรเงี้ย
เออ อ่ะจริงๆอ่ะ
อืมเชื่องจริงนะตัวนี้นะเจ้านาคนี่นะครับ
ไม่เคยเรื่องค่ะ
มาเอาไปเด้อผู้ใดอยากได้อะ ควายเลี้ยงง่ายๆจึงเชื่องนี่ เออนี่สวะ ไอ้สวะโตอูดอยู่ตรงนี้นี่นะครับนี่นี่นี่อันนี้ก็อยู่นี่ เชื่องนะครับควายลักษณะนี้เนาะ
เนี่ย
เออ
ลูกเป็นโชคเลยน่ะ
นี่นะโอ้ยแม่นี้ยาวว่ะ
ยาวพี่
ยาวเฟ้ยอะไรตัวเนี้ย
ยาว แข้งขาดี
นะครับเป็นเพศเมียลูกเจ้าโชคนะครับแต่เจ้าของยังไม่เปิดนะครับโทรมา
เล็บสวย
โทรมาแค่เอาเลยครับเนี่ย <laughs> ตัวนี้เป็นตัวที่เราเปิดเนาะ
ค่ะ
นี่แหละครับเป็นน้องของเจ้านาคนะครับตัวนี้สามหมื่นห้าใช่ไหมตัวเนี้ย
ไอ้ตรงนี้นั่นน่ะนู่น
มันคล้ายๆกันพี่
ไหน โอ้มันคล้ายกันตัวเมียนี่เมื่อกี้เนี่ย
เราเดียวกันนะ
ป๊าด
มันมันเล่าเดี๋ยวกัน
หลานมันทั้งนั้นน่ะ
<laughs> เออ ตัวไหนเป็นตัวใดนอกมันงงเลยบัดเนี่ย
เนี่ยอีกคู่นั้นน่ะสามตัวไม่รู้อ่ะคนละเหล่าทั้งนั้นเองอ่ะ
เนี่ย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 
เนี่ยเนี่ย
ตัวนี้นะ
มันถุงมัน
อ่านี่นี่นี่
อ่า ตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับ
แต่แต่ตัวนี้มัน
ชื่ออะไรนะป้า
เป็น
ไหน
ไอ้ตัวเล็กเนี่ย
ไม่ได้เรียกมาสิต้องหวาน
อืม
อ๋อยังไม่มีชื่อ
อย่างเดียว
จะไม่มีชื่อก็ไม่เป็นไรเอาตัวเลขลูกเจ้าโชคนะครับเอาเจ้าโชคน้อยก็ได้นะ
ไอ้เอาแต่ ไอ้นาก็ละนาก็อะไรล่ะ
อ่า
อ่าเจ้าโชคน้อยนะครับตัวนี้
อืม
แล้วก็นั่นคือพี่เขา
ตอนเล็กที่
ห้าหมื่นตัวนี้น้องเขาสามหมื่นห้านะครับเป็นเพศผู้นี่คือแม่เขา
อืม
อืม นี่เห็นแม่แล้วนะครับแล้วก็พ่อเขาก็คือเจ้าโชคนั่นแหละครับ
อืม
ตอนนี้ท้องคอท้องไอ้ท้องคอโต
ไอ้ ท้องคอโต
เนี่ยนะ
อืม
ครับครับ
ของลุงพลน่ะ
มีท้อง
อืมตอนนี้ท้องแก่ท้องคอโตอยู่ข้างใน
ของเจ้าพลน่ะ
มันเป็นรวยท้องตีโตใช่ไหม
ใช่อืม
อ่า
แม่นี้ชื่อแม่อะไรทำไม
แม่
วงเขา
ล้อม
ฮะ
แม่ล้อม
ไม่ลอม โอ้ยวงเขานี่สุดยอดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาชมสักหน่อยหนึ่ง
อันนี้ก็ท้องท้อยโชค
ค่ะ หอยโชค
เออ
อืม
ท่านผู้ชมครับ อ่าขอเวลาสักแป๊บหนึ่งนะครับ นี่คืออ่าผลิตภัณฑ์นะครับมาจากที่เดียวกันกับ อ่า เจ ที Smart Buff นะครับมาใหม่ครับเป็นของวัวนะครับชื่อผลิตภัณฑ์ชื่อวินเนอร์นะครับตัวนี้เสริมภูมิคุ้มกันโรคนะครับแล้วก็บำรุงระบบสืบพันธุ์นะครับกำจัดของเสียที่ค้างค้างสะสมในร่างกายนะครับเพิ่มกล้ามเนื้อและโครงสร้างปรับประสิทธิภาพระบบดูดซึมอาหารในร่างกายนะครับตัวนี้สำหรับวัวโดยเฉพาะนะครับกินได้เฉพาะวัวเท่านั้นนะครับชื่อผลิตภัณฑ์ชื่อวินเนอร์นะครับสำหรับวัวหนึ่งตัวนะครับสองช้อนอ่าหรือน้ำนะครับ ห้าสิบลิตรนะครับอ่าสองช้อนน้ำห้าสิบลิตร อ่าหรือจะผสมกับหญ้ากับอาหารเม็ดก็ได้นะครับหรือจะให้วัวทั้งฝูงเลยนะครับ อ่าวัวทั้งฝูงก็คือซองนี้นะครับห้าร้อยกรัมนะครับห้าร้อยกรัมก็คืออ่าใส่น้ำได้ สองพันห้าร้อย ลิตรนะครับซองนี้นะ ราคาก็คืออ่าสามร้อยเก้าสิบบาทครับผม เจ ที Smart Buff อ่าทุกท่านรู้กันดีนะครับตัวนี้เป็นสูตรควายรุ่นสีเหลืองนี่นะครับช่วยในเรื่องของอ่าระเบิดโครงสร้างนะครับขยายโครงสร้างเพิ่มพูนกล้ามเนื้อแล้วก็ทำให้ควายเนี่ยเจริญอาหารกินอาหารดีนะครับ ตัวนี้ถ้าอ่าอย่างอย่างเจ้าอะไรนะทองจูเนียร์นะครับทองจูเนียร์เนี่ย อ่ารุ่นนี้นะครับตั้งแต่ ยานมแปดเดือนยันสามขวบกินสูตรนี้ได้นะครับกำลังคุ้นอยู่นะครับกินตัวนี้ทำให้ควายเนี่ย ระเบิดโครงสร้างนะครับจะเจริญเติบโตได้ กว่าปกติดีนะครับตัวนี้สูตรพ่อพันธุ์คือสูตรสีน้ำเงินนี่นะครับ เสริมภูมิคุ้มกันโรคนะครับแล้วก็ขยายกล้ามเนื้อนะครับไม่ทรุดโทรมนะครับขณะที่เราจะคุมแม่ อยู่กี่แม่ก็ช่างนะครับจะไม่ซูบผอมนะครับ สำหรับน้ำเชื้อสเปิร์มนะครับบำรุงสเปิร์มนะครับไม่อ่อนแอผสมติดง่ายนะครับแล้วก็เรายังมีแม่พันธุ์นะครับสูตรนี้เป็นสูตรที่ท่านผู้ชมใช้ดีมากนะครับซื้อแล้วซื้อซ้ำนะครับสูตรนี้คือสูตรแม่พันธุ์นะครับช่วยในเรื่อง ของการทำให้แม่พันธุ์เนี่ย ที่ไม่ขึ้นสัดนะครับก็กินปุ๊บก็สามารถขึ้นสัดได้หรือถ้าไม่ค่อยติดนะครับกินเข้าไปแล้วก็ทำให้ติดง่ายด้วยเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวที่ไปฟื้นฟูระบบสืบพันธุ์นะครับ ระบบสืบพันธุ์ของควายแต่ละตัวเนี่ยบางตัวดูสมบูรณ์นะครับแต่ว่าระบบภายในเขาไม่ค่อยดีนะครับฉะนั้นตัวนี้จะเข้าไปฟื้นฟูนะครับ ทำให้ทับติดง่ายแล้วก็พอทับติดแล้วก็จะบำรุงลูกในครรภ์ด้วยบำรุงน้ำนมของแม่ด้วยนะครับลูกเกิดมาก็จะได้ดื่มน้ำนมที่มีคุณภาพนะครับท่านผู้ชมครับ ตัวนี้ลดการแท้งได้ด้วยนะครับลดการแท้งได้ด้วย สูตรนี้สูตรแม่พันธุ์นะครับท่านผู้ชม สูตรนี้เป็นสูตรพิเศษนะครับของควายนะครับเจที่สมาร์ทบัฟเนี่ยครับคุณสมบัติเด่นของควายแซบนะครับเสริมภูมิคุ้มกันโรคนะครับเพิ่มน้ำนม และโตไวนะครับสร้างกล้ามเนื้อและโครงสร้างระบบสืบพันธุ์ดีผสมติดง่ายนะครับกำจัดของเสียและเพิ่มเชื้อดีสูตรนี้เป็นสูตรพิเศษกินได้ทุกเพศทุกวัยนะครับ
อ่าตอนนี้มีโปรโมชั่นมาใหม่นะครับ แล้วก็ สามสูตรนะครับสูตรแม่พันธุ์สูตรพ่อพันธุ์แล้วก็สูตรควายรุ่นนะครับกระปุกละสามร้อยเก้าสิบบาทซื้อครบสามกระปุกนะครับราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาทนะครับแถมเชือกสนสะพายอีกหนึ่งเส้นนะครับแล้วก็ สูตรควายแซบนะครับกระปุกใหญ่สีส้มนะครับกระปุกละแปดร้อยเก้าสิบบาทนะครับซื้อครบสองกระปุกนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก บาทนะครับแถมเชือกสนสะพายนะครับ อ่าหนึ่งเส้นนะครับอ่าผลิตภัณฑ์วินเนอร์นะครับสำหรับวัวโดยเฉพาะนะครับซองละสามร้อยเก้าสิบบาทนะครับซื้อครบสามซองลดทันทีครับ หนึ่งพัน บาทถ้วนนะครับแล้วก็แถม เชือกสนสะพายอีกนะครับ หนึ่งเส้นนะครับเป็นเชือกเส้นใหญ่นิ่มนะครับมาตรฐานนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่พี่นั่นหน่อยดิพี่ลองจูงเลยท้องให้โชค
แต่
จงแม่
แต่ลูกลูกของ ลูกมันไอ้ทองข้อโตที่เนี่ยทับไว้อ่ะ
ลูก
เนี่ยนะ
นั่นน่ะตัวไหนตัวเขากวางอ่ะ
ลูกของเขาโตแล้วเขาไม่สวย
มันไม่ออกมาเป็นเขาไม่สวยไม่รู้
เขาไม่
ดูวงเขาทีเนี่ย
ครับ
เออให้ลูกกี่ตัวแล้วตัวเนี้ย
ก็ได้อีตัวหนางมันนะลูก
แต่ซื้อมานี่ก็ ขายไปหนึ่ง
ขายไปตัวเดียว
ขายไปจวงหนึ่ง
เนี่ยลูกมันเนี่ยตะกอนอ่ะตัวเนี้ย
แต่แม่
เนี่ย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 
อืม
ลูกมันแล้วน่ะนี่ก็
นี่นะ
ครับ
น้องมัน
ตัวนางน่ะ
<laughs>
ตัวหนางเนี่ย
เออ
แล้วก็น้องมันนั่นแหละ ตัวเขาไม่สวยนั่นแหละ
เอาละครับท่านผู้ชมครับ อ่า วันนี้ที่เราเปิดราคาก็จะมีตัวผู้ตัวนี้นะครับนี่นี่ลูกเจ้าโชคอบตฤทธิ์นี่นะครับแล้วก็น้องเขาอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ก็คือเจ้านาคเนี่ยห้าหมื่น เจ้าน้องก็คือเจ้าเจ้าโชคเล็กก็คือสามหมื่นห้านะครับเป็นลูกของแม่สร้อย เออนอกนั้นก็ลองลองคุยกันดูนะครับเป็นเพศเมียเยอะครับ
อันนี้ตัวเมียนี่ไง
อ่าอันนี้ก็ตัวเมียมั้งเนี่ยตัวเมีย
นั่นน่ะลูกมันนะ
เออ
ลูกมันน่ะแม่มันเนี่ย
ลูกตัวนั้น
นี่นะแม่มัน
ครับ
เออตัวนี้คือแม่เขานะครับตัว
แต่ไม่ไม่ได้ทับอะไรคือไฟ
เออ
ตะขอทับไว้ไม่รู้มันเป็นสัตว์
<laughs>
ควายที่นี่
แม่มันก็ท้องจะออกไอ้โชคกันนะลูกไอ้โชคอยู่ในท้องอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยนะ
ใช่ใช่ครับ
อยู่ในท้องเนี่ยก็ลูกเจ้าโชคอบตฤทธิ์นะครับอยู่ในท้องเนี่ย
ลูกเลยหลอกอ่ะ
เออคือข้องนี้เขาจะผสมจริงกับเจ้าโชคอบตฤทธิ์แล้วก็ทองคอโตไว้ อ่า
ผสมที่ที่เลย
ผสมส่วน
ครับผสมจริงหมดครับผสม
ส่วนส่วนใหญ่จะเป็นผสมจริงเนาะ
ไม่จริงไม่เคยไม่เคย
ทับเออทับจริง
ครับจริงทั้งหมด
ผสมเทียมเลย
เออ ตัวนี้ใช่ไหมที่เราเปิดอ่ะ
ใช่ใช่ครับ
เออมันมันมันงงนี่นะครับตัวนี้นะครับเจ้า
เนี่ย
อันนี้ลูกมันน่ะดอกตอนเล็กที่เลย
โชคเล็กนะครับ เออตัวนี้คือพี่เขา ตัวนี้คือพี่เขา
ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวพี่เขาอยู่นู่นพี่
นั่นเห็นว่าตัว
ที่นู่น
โน่นโน่นโน่น ไอไอไอโชค
<laughs> เออ
หนึ่งชั้นไอ้นี่โชคสองชั้นพี่
ครับ
<laughs>
ได้เออเรียก
มันแม่แม่แม่เดียวกันแต่แต่ลูกมันไม่รู้ว่าโชคสองตัวนะครับ
นี่นี่ ตัวนี้นะครับห้าหมื่นนะครับอืม มันคือกันมันบ่มีสะพายมันก็เลยจำยาก นี่ตัวนี้ อ่า ปีครึ่งอ่าปีครึ่งนะครับ อ่าสนใจกับพิจารณาดูนะครับ
หายควายมึงมันเป็นสัตว์หน้าลูกแล้วมันไม่ให้ทับตลอด เอออยู่ดีออกลูกนะอยู่ดีไม่รู้ควายออกลูก
นี่ที่ต้องเก็บแล้วครับตอนเนี้ย
อ่า
โอ้โหพันธุกรรม
นี่คือแม่เขานะครับ
แบบนี้นะ
สนใจก็ ลองพิจารณาดูครับว่าแม่เนี่ยสูงประมาณร้อยสี่สี่สี่ห้านะครับ
อ่า
เจ้าโชคก็นั่นแหละเกือบร้อยแปดสิบ ลูกก็ต้องโตแหละครับผมว่านะ
ไม่แก่
พันธุกรรมที่ดีราคาแบบนี้ไม่ไม่ค่อยเจอนะพี่นะ
บางท่านก็บอกว่า อ่าควายมันไม่มีราคานะครับ ผมว่าเก็บของก็ต้องเก็บช่วงมันถูกนี่แหละครับ ไม่ใช่ว่าพอมันขึ้นราคาปุ๊บเราก็วิ่งซื้อจริงๆแล้วนั่นมันไม่ใช่ อ่าวิธีการที่ถูกต้องครับ เราต้องเก็บช่วง ที่ราคามันถูก พอราคาขึ้นเนี่ยเราก็มีของนะครับเก็บของก็ต้องเก็บช่วงราคาถูกไม่มีอะไรลงไปตลอดนะครับไม่มีอะไรลงตลอด มีลงก็มีขึ้นนะเดี๋ยวมันก็ขึ้นครับ อ่ามีลงก็มีขึ้นเป็นธรรมชาติของ อ่า ช่วง การซื้อการขายนะครับอัตราแลกเปลี่ยนเป็นธรรมชาติครับ ถ้าเราอยากจะเลี้ยงก็ตัดสินใจช่วงมันถูกนี่แหละครับ หาของดีๆเลี้ยงงามๆนะครับ อ่าสำหรับคอกนี้ก็ลองพิจารณาดูครับเราเปิดลูก เราเปิดลูกนะครับลูกของเจ้าโชค อบต.ฤทธิ์นะครับเป็นเพศผู้ทั้งสองตัวเลยนะครับสำหรับเพศเมียก็มี
ควายแม่เดียวนี่เนี่ย
อ่า
ให้ลูกให้หลานมัน
แม่นี้แม่เดียว
แม่นี้แม่เดียวพี่
เนี่ยลูกหลานนั่นเลย
นู่นน่ะตัวพี่มันลูกเขา
อันนี้คือแม่หลักใช่ไหมเนี่ย
แม่หลักเลยครับ
แม่หลับ
นั่นลูกมันสองตัวนั่นน่ะลูกที่มา
อืม เหรอ
ลูกอีนี่ทั้งนั้นเลย
มีลูกจะโชคทั้งนั้นเลย
อ๋อแม่นี้คือแม่หลักของเขานะครับ
แม่มันยาวดี
อ่าอันนี้ก็คือลูกเขาสิเนี่ย
ลูกเขาน้อยน้องอี
ใช่ครับน้อง
แล้วก็ตัวนั้นก็คือลูก
สร้อย
ใช่นั่นน่ะลูกแต่เนี่ยน้องมันน้องที่ห้อยอยู่เนี่ย
เออตัวนี้คือพี่สาว
ใช่นั่นน้อง
ตัวนี้คือน้องสาว
น้องสาว
ใช่
ให้ตัวเมียตลอดเลย
ซึ่งเป็นลูกของแม่อะไรเนี่ยแม่อะไรนะ
อี
เงินแม่ไม่ใช่เงิน
แม่เงิน
อ่า
ผมซื้อมาคือผม
นะ
เรียกไม่เงิน
ก็ไม่รู้ว่ามัน
อันนี้ไม่รู้เรื่องเขาไม่เคยเรียกว่า
พันธุกรรมมันมายังไง
แต่ดูว่าพี่
เหรอ
ดูผิวมันดิ
เออ
เนี่ย
ผมไม่รู้ว่ามัน
มันให้คุณไง
ผิวดีควายเรา
แต่มันให้คือให้ลูกแต่ละตัวมันให้ลูกดีมากเลยนะ
คือมันให้คุณไงเราก็เลยเลี้ยงมันตลอดเลย
อืมนี่นะครับคือแม่หลักของเขา
และออกปีก็ตัวเมียสอง
แม่ก็ไม่โตแต่ทำไม
เออ
ปีก็ตัวเมีย
ให้ลูกโตได้
ก็ได้ตัวเมียทั้งนั้นเลยนะ
<laughs>
ผิวมันดี
แล้วก็ออกหลาน
อืม เอาละครับท่านผู้ชมครับสนใจยังไงก็ อ่าโทรมาที่เบอร์ไหนเบอร์เบอร์อะไร
ให้ลูกตัวเมียทั้งนั้น
เบอร์ผมก็ได้พี่แต่
เบอร์ของนงควายอุทัยนะครับอ่า
ไปหาหมอไม่ได้ ง่ายดี
นี่นะครับ
ให้ลูกดี
เออ
คุณ
ก็คือตัวนี้ให้ดูใหม่ครับอาจจะงงๆนะครับท่านผู้ชมครับเพราะว่ามันเดินสวนไปสวนมา
เนี่ย เนี่ยไอ้โชคเลยเนี่ย
ตัวนี้แหละครับเจ้าเจ้าเจ้าโชค
แม่
นี่น่ะ
อ่าเจ้าโชคน้อย
เกี่ยวว่าจะเอาจะตาย
อ่าเจ้าโชคน้อยคือตัวนี้นะครับ
ไอ้หกหมื่นกูเอาแม่ยัง
สามหมื่นห้าครับตัวนี้ครับ
นะ
อ่าแล้วเจ้าโชคพี่ชายเขาก็คือตัวนี้
เขามาให้ลูกมาเท่าไหร่ตัวเมีย
นี่นะครับ
ได้อ้อย
นี่คือพี่ชายเขานะครับตัวนี้ห้าหมื่น ลูกเจ้าโชคเหมือนกันครับเจ้าโชคอบตฤทธิ์
ได้แล้วครับไปให้ป้าป้าแล้วต้องต้อง
ใช่ใช่ก็ให้
อ่า
สังเกตต้น
จริงเนี่ยแล้วบอกสวยหมดเลยเนี่ยควายจริงเนี่ยทั้งไหลหน้าไหลหลัง
เขาบอกว่าบอกอ้อยบอกอ้อย
เอาละครับท่านผู้ชมครับขอจบคลิปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับผม
จะกลายว่าหายากนะ
อ่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับครับ